สวัสดีค่ะ อันนี้ซาลาเปา ตอนเบาๆ เบาๆก่อนนะ โอเคไหม เพราะว่า อากงยังไม่รู้ว่าโกอุมา แล้วโกอุทำผมทรงใหม่เห็นยัง อ้าว อากงหลับ สวัสดีอากงยัง
รู้ไปนะ
อ้าวผมมองไปทางขวามือ อุอยู่ไหน อ้าว <laughs> อากงงงมะอากงงงมะ อุอยู่ไหน อันนี้นะคะ เครื่องนวด ไม่ใช่เครื่องนวดเฝ้าเรานะ เราเฝ้าเครื่องนวด